สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผม คันนี้เจ้า CBR 650F นะครับ คันนี้ปี 13.15 นะครับ ของแต่งชิวหน้านะครับ มือคลัตช์มือเบรกกระจกไฟแฮนด์แต่งนะครับ ท่อฟูลทั้งเส้นเลยนะครับ แล้วก็ครอบอาร์มเป็นคาร์บอนนะครับ สวยๆเลยครับ ท้ายสั้นครบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 38,000นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ เล่มสวย รถบ้านมือเดียวนะครับ ภาษี67นะครับ ครอบอาร์มเป็นคาร์บอนนะครับนี่สวยๆครับ กันลื่นข้างถังครบนะครับ เสียงทะเบียนนะครับ ราคา 139,000นะครับผมคันนี้ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ ได้ไปไม่ผิดวันนะครับ มี quickshifter ครบนะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ